กันมาก ก็คืออันนี้ เอฟ หนึ่งจุดสี่ อันนี้แค่ สองจุดแปด นะฮะ แต่ถามว่าราคา สอง ตัวนี้พอกันไหม ดีไม่ดีชื่อด้วยชื่อเสียงของ Zeiss ตัวนี้อาจจะแพงกว่าก็ได้นะฮะ ฟิลเตอร์ก็หายากมาก ตัวนี้ฟิลเตอร์เป็นฟิลเตอร์ Zeiss พิเศษ สี่สิบ กว่าเองนะฮะ นะเลนส์ขาว Zeiss นะฮะ แต่มันสวย เพราะมันเป็นตัวเงินนะฮะฝาหน้าก็แท้นะแต่ผมใส่ Adapter เพื่อใช้กับกล้อง Pentax นะฮะนะแต่ของมันเป็น เอ็ม สี่สิบสอง เพราะสมัยนั้น เลนส์ก่อนที่จะเป็นเมาส์เขี้ยวทั้งหมดยังเป็นเกลียวหมดนะฮะแต่ข้อดีก็คือสองตัวนี้ต่างกัน อันนี้ register ยังคงที่เท่าเดิมเป๊ะนั้น characteristic ของมันที่เลนส์ถูกดีไซน์ก็ยังเหมือนเดิม แต่ตัวนี้เริ่มเปลี่ยนไป เพราะว่าเรามาใส่ Adapter เขานะแต่ถ้าไปใส่กล้อง Minolta ซึ่งเลิกผลิตไปแล้ว ก็อันนี้จะใส่กล้องโซนี่รุ่นอัลฟาได้นะฮะ Minolta ก็ก็อันนี้เป็นเมาส์ของอัลฟานะฮะนะฉะนั้นท่านที่จะพยายามไปหาเลนส์แพงๆ แล้วมาใส่ Adapter ก็โปรดจำเรื่องนี้ไว้ ว่าคุณไม่ได้คุณสมบัติเดิมมาหรอก เพราะว่าพอมันผ่าน Adapter นะฮะมันคล้ายๆกับที่คุณต่อท่อ macro ทั้งหลาย extension tube มันจะ drop แสงนะฮะคุณสมบัติก็จะเริ่มเปลี่ยนนะฮะผมมี Adapter สำหรับเพิ่มระยะหรือเปลี่ยนระยะโฟกัสอยู่หลายแบบเหมือนกันนะฮะฉะนั้นก็เรียกว่า วันนี้จะพูดถึงเรื่องเลนส์ที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่นะฮะ